สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน เดี๋ยวมื้อนี้อันจะพา ย่างออกไป เดินชมต้นไม้รอบๆเนาะบ้านกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> อะไรแน่ที่ยังหลงเหลือ อะไรแน่ที่ยังหลงเหลือ เดี๋ยวไป หาเด็กน้อยนอกบ้านนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่ง ต้นไม้ที่ยังได้กินยังหลงเหลือเนาะค่ะพี่น้อง พะยางเดินชมรอบๆบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อากาศยามเช้าๆบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า เมืองต้นดอกเฟื่องฟ้าอันกระดอกออกหลายแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แบกกี้แบกกี้ แบกกี้ รถถัง นะ มึงค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าอันเนี่ย ดอกเฟื่องฟ้าประดับเนาะเนี่ย เขาผสมหลายสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พายางส้มรอบๆบ้านโป๊ยเซียนอันซื้อมาเดี๋ยวอันจะ แยกออกเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวอันจะแยกออก เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอันค่ะต้นนี้มันบ่ค่อยดอกปานใดเนาะ เดี๋ยวก็ดอกค่ะพี่น้องเฮาบำรุงรักษาไปเรื่อยๆแบ็กกี้อันเอาเสื้อผ้าไปไว้ก่อนแป๊บนึงนะคะพี่น้อง พาชมต้น บริเวณรอบๆบ้านเนาะต้นหมอกต้นไม้ที่อันปลูกไว้เนาะ เนี่ย ค่ะ ต้นชวนส้มค่ะพี่น้องเนี่ย ชวนส้ม ชวนส้มตัวนี้ก็จะมีสองสีเนาะ ชมพูอ่อนเหลืองๆกับ สีชมพูแก่ ดอกจังสีนะคะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นดอกสีขาวเนาะค่ะ นั่งเป็นดอกไปบางนึงค่ะดอกกำลังจะออกอีกแล้ว ชวนชมเฟื่องฟ้าโปยเซียนโปยเซียนอันก็สิขยายออกเรื่อยๆเนาะคริสติน่า อันนี้เราเอาลงไม้เราก็คอยบำรุงรักษาไปเรื่อยๆ อันนี้ต้นดอก ดอกโมกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันกำลังมาลงได้2 มื้อเนาะบ่ทันได้ใส่เฟืองใส่หยัง เดี๋ยวนี่หน้าบ้านแถวนี้อันจะ ปรับพื้นเอาหญ้าออกแล้วก็ปรับพื้นเป็นจะปลูกหญ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็น ค่อยเป็นค่อยไปค่ะเพราะว่าอันเฮ็ดผู้เดียว อันนี้ก็เป็นอะไรนะเขาเอิ้น ทองอุไรสีม่วงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เขาก็อาจจะย่างขันมากับมากัดมาหยังก่อนนี่ ตัวสำคัญนี่ตัวนี้นี่ แบกกี้ อันนี้ก็จะเป็น ต้นมั่งมีสีสุขนะคะพี่น้องเนาะ ใบเขาจะออกแดงๆนะ อันบ่ฮู้ว่าดอกเขาเป็นสีหยังเดี๋ยวอันจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะเนาะพี่น้องเนาะ พาชมต้นไม้หน้าบ้านของอันมั่งมีสีสุข ต้นละ390นะคะต้นนี้ แพงค่ะ อันนี้ก็ แต่จริงเขาต้นใหญ่มากัดไหม กัดจะว่ากูด เนี่ยต้นทองอุไรสีม่วงเนี่ยมันเกิดขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นทองอุไรสีเหลืองนะคะพี่น้องเนาะ ทองอุไรสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทองอุไรสีเหลือง <laughs> มาคักปลูกไว้หลายค่ะ ทองอุไรสีเหลือง มักดอกเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ทองอุไรสีเหลืองค่ะพี่น้อง ทองอุไรสีเหลือง อันนี้เรียกว่าต้นล่ำซำนะคะพี่น้องเนาะ ล่ำซำ เนี่ย ลำซ้ำลำซ้ำเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกลำดวนแดง ดอกลำดวนแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีตลาดนัดเด้อค่ะเดี๋ยวจักหน่อยอันสิไปตลาดนัดไปซื้อต้นไม้ กำลังเริ่มเขาเริ่มออกดอกค่ะ ดอกลำดวนแดงดอกลำดวนแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะเขาเอิ้นทับทิมเนาะค่ะ เพราะว่าปลูกไว้ กันสิ่งชั่วร้ายเนาะ ที่ มันคิดบ่ดีต่อเราจะได้แพ้ภัยเขาเองเนาะปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยกำลังออกหน่อ ออกหน่อ ออกหน่อสองหน่อเลยค่ะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่า แบกกี้นางสิมากัดบ่ เนี่ย แบกกี้นางจะมากัดบ่อันก็บ่ฮู้คือกัน นางก็สังหารโหดไปแล้วต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นมะยมค่ะพี่น้องมะยม เนี่ย เติบละเขาว่าบักยมส้มมันสิส้มอีหลีบ่ก็บ่จักเนาะ ปลูกไว้ให้คนนิยม สมชอบ อันนี้ก็กล้วยคือกัน แบกกี้นี่ก็กล้วยค่ะพี่น้องจะกล้วยไข่กล้วยหยังอันก็เอามาปลูกไว้ นี่ใหญ่แล้วเด้ค่ะ แบกกี้มากัด นี่เหลือซ้ำนี่ แบกกี้ ไป เดี๋ยวมาเฮ็ดต้นไม้แม่ได้ อันนี้ก็ต้น ทองอุไรแต่เป็น ทองอุไรอหย่างละข้างเนาะค่ะ เมากี้นั่นเขาเอิ้นเนี่ย ดอกสีส้มๆหน่อยๆทองอุไรละข้าง เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาแบ็กกี้ อันนี่อันบ่ทันได้ลงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวอัน จะเอาต้นไม้มาลงอยู่ อันนี้ก็เป็นนั่น อิหยังก็คริสติน่าเนี่ย ให้มันใหญ่ๆเติบจั่งว่าอันจะปลูกอันจะตัดแต่งเนาะ อันนี้ก็ ดอกพุดซ้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พุดซ้อน แล้วก็ต้นสนเนาะ ต้นสนต้นคริสติน่า คริสติน่าเนี่ยปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็ ต้นนี้ต้นตะไคร้สนตะไคร้หอมต้นสนหอมกันยุงเนาะค่ะเนาะ สนหอมกันยุงค่ะพี่น้อง สนหอมกันยุง แล้วก็สนหอมกันยุงนะคะ สนหอมกันยุง สนหอมกันยุง แล้วก็ต้นดอกทองอุไร ดอกทองอุไรสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็น ต้นใบทอง เนาะ เนี่ย พอดีตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่นะคะอันมัน อันซื้อมาเรื่องใบมันขึ้นบ้านใหม่ ตั้งแต่อิหยังก็เสาลงหลุมมันนะ เนี่ย อัน บัดนี้หากมันเหลืออันก็เลยมาปลูกไว้เนาะ ต้นใบเงินใบทองก็เอิ้นต้นใบทองตัวนี้ เนี่ย ใบเงินหรือใบทองอันว่าทองนะตัวนี้นะ แต่อันจำบ่ผิด นะ แล้วก็ทองอุไร ตัวนี้ก็ จะปรับหน้าดินแล้วก็เอาทรายมาใส่ให้กันเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะปลูกหญ้า แล้วจะต้นไม้ก็จะปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะเฮาอันเฮ็ดคนเดียวอันฟ้าวบ่ได้ค่ะพี่น้อง ทองอุไรเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละ บางเทื่อเราก็ดูแลบ่เต็มที่เนาะ ปลูกหวานหางปลูกหยังอันนี้ก็ เดี๋ยวอันจะ ไว้จะปลูก อิหยังก็ แขนงของอันนั้นเนาะอันจะหักออกโป๊ยเซียนเนาะ ไว้จะมาปลูก อันนี้คริสติน่าเพิ่นออกดอกแล้ว ทั้งใหญ่ๆแล้วเนาะค่ะ โอ้ยบางงานแบกที่เอาอันทิชชู่มากัดเด่นคริสติน่าออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง พาชมต้นไม้หน้าบ้านเนาะ คริสติน่าให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ใหญ่ส่ำนี่เกือบฮอด คิ้วอันหรือว่าเกือบหัวอันจั่งค่อยอันจะตัดเนาะ โหระพาค่ะพี่น้อง <laughs> อันเสียบไว้ซื่อๆมันแหละ เดี๋ยวอันจะมาหักเอาหะงาแก่ๆมันได้แซมแบบนี้อีกเยอะ ให้ผึ้งมันได้มากินน้ำผึ้งน้ำหยังเนาะเนี่ย มึงติล่ะค่ะพี่น้อง โหระพา งามเนาะค่ะเนาะเนี่ย อันนี้ดอกมันงามมันก็เลยบ่ได้เอาตัดออกเนาะ เดี๋ยวอันก็จะมาตัดกิ่งแก่ๆมันเสียบไว้อีกอยู่เสียบแซมๆกันไว้เห็นดอกมันงามดีตัวละค่ะพี่น้อง เนี่ยมึงติละ เนี่ย เอาแค่นี้ละค่ะพี่น้องมื้อนี้อันพายัง ชมมา ต้นไม้หน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปจบมองเฟื่องฟ้างามๆดีกว่าเนาะเฟื่องฟ้าประดับเนาะ เนี่ย จังไหนก็ต้องขอบคุณหลายๆ พี่ๆน้องๆสุขุสุคนที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายมื้อนี้พะยางเมืองต้นไม้หน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันพ้อกันค่ะ